สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพลาย Channel ชัยมงคลครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับการเปิดราคาอีกหนึ่งคอกนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เขต อำเภอลานสักนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่30นะครับ30มิถุนายน2564นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาเข้าไปคุยกับลุงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตลุงแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผม ชื่อเล่นๆชื่อนอ
ลุงหน่อเนาะ
ลุงนอ
อยู่ที่หมู่
หมู่14
ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
ห้วยน้ำดัง
หมู่บ้านห้วยน้ำดัง อำ
อำเภอลานสัก
เภอลานสักตำบลอะไรนะ
ตำบลน้ำรอบ
ตำบลน้ำรอบนะครับอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเนาะ
ครับ ครับครับ
วันนี้จะเปิดให้ท่านผู้ชมฟังกี่ตัวครับสองตัวนี้ใช่ไหมครับ
สองตัวครับสองตัว
อ๋อตัวนี้คือเพศผู้เนาะ
ครับไปผู้
เพศผู้นี่เป็นควายเนื้อเนี่ยเนาะครับเนาะ
ควายเนื้อควายพื้นบ้านเรานี่แหละ
ตีเป็นควายเนื้อควายพื้นบ้านเรานี่แหละครับ อ๋อตัวนี้ส่วนสูงวัดตะกี้นะครับได้125นะครับตัวนี้ครับ อายุเท่าไหร่ลุงรู้ไหมครับตัวนี้
อายุก็ มันยังไม่ได้น้องอ่ะมันยังไม่ได้น้องอ่ะน้องมันพันออกอ่ะ
ถึง2 ขวบยัง ไม่ได้น้อง อ๋อตอนเอามาน้องยังไม่ออก อ๋อ
ชื่อเขามามันน้องมันยังมันออก
ตอนเอามาน้องบ่ทันออก
ควาย มันยังเด็กอยู่
อ๋อครับครับกสิประมาณ
ประมาณ
สัก20 เดือนได้ไหมเนี่ย
20 มัน20 เดือนมันก็ปีกว่า
ยังไม่ถึง 2 ขวบ ปีกว่า
ปีมันยังมาหันถึง ปีเต็มอ่ะ
อ๋อครับครับ เอาลูกจะเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
85,000
85,000สองตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนั้นก็เพศผู้นะครับเป็นเพศผู้ตัวนั้นสูงประมาณ122
ครับ
23ได้ครับวัดแล้วครับตัวนี้สูง125นะครับ ตัวนั้นจะเปรียวหน่อยนึง อ่ะ 85,000นะครับคู่นี้ครับ
ชื่อมันชื่อไอ้โชค
อันนี้นะไอมีชื่อด้วยนะมีชื่อโชค
ไอ้โชค
ชื่อเจ้าโชคนะครับ
อันนั้นไอ้ร่ำรวย
อ๋ออันนี้ชื่อร่ำรวย
ร่ำรวย
ชื่อโชคร่ำรวยโอ้ <laughs>
ซื้องัวมาถือหวยเรื่อยดิ
เตี้ย
ปีนั้นถือ500,000กว่าซื้องัวมา
ปาดตัวปีนี้ซื้อควายมาถึกบ่
ซื้อกล้วยมามันถือจักเชียอยู่นี่
<laughs>
ถือกระถือรอบเนี่ยเลขรถ
โอ้ยพ่อซุ่มเดียวกันพี่น้องเอ้ยบาด
ถือกระถือเลขรถเจ้าหั่นละ
บอกว่าจะบอกแห้งหลายบอกแห้งหลายแห้งแต่บอกคัก
ยินบ่ถือกระถือเลขรถเจ้าหั่นละ
<laughs> เตี้ย
เลขรถน้ำโชค
เอา
โชคเข้าบ้านแล้ว
นะครับเป็นเพศผู้ครับสูง125ครับ
ตัวนี้ก็งามมันได้ล่ะเนาะ
ก็ มันตัวนี้ก็งามอยู่
งามเป็นพอพันธุ์พออย่างนี้กันผู้ธรรมดาแม่นว่า
ครับ ไม่ เบิ่งข้างหลังกัน
ถ่ายงามตัวหัวหน้า แม่มันออกแม่มันออกได้น้องเนี่ยนี่ มันสิใหญ่ระดับใดหัวหน้ามันสิใหญ่เติบไปได้เนาะ
ไงเติบอยู่ครับ ก็สิใหญ่ไปนานแหละ
กล้วยได้เพิ่นถึงปีเด้
เต้ บ่ปีนึงถึงแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ถึง2
ถึงแล้วเนาะ
ปี จังได๋ก็
โอ้ว่าสิปีนึงอันถึงพอมันจะได้น้องแล้วเนาะ
ปีนึง ครับ
พอมันจะได้น้องแล้ว
อ่ะมาเบิ่งตัวนี้บัด
ผมว่ากล้วยมัน เลี้ยงกล้วยรุ่นนี้มันใหญ่เร็ว
ตัวนี้ อายุเท่าไหร่ลุงเนี่ย
อายุซ้ำกัน
อายุไล่เลี่ยกันเนาะ
ไล่เลี่ยกัน
ยังไม่ถึง2 ขวบครับขวบกว่าๆหน่อยๆ
เพราะว่าแม่มันยังบ่ทันได้
อ๋อ ยังไม่ทันได้น้อง
นมมันออก จับตะไคร้บ่น่ะ
จับไปทั้งท่านละ
ลำรวยลำรวย
ตัวนี้สูงประมาณ120นะครับ120ถึง
เลย
122นะครับตัวนี้ เป็นเพศผู้เหมือนกันครับ สองตัว85,000นะครับ
ตัวนี้ผมว่ามันสิใหญ่อยู่เดะเนาะ
ไงอยู่ครับตัวนั้นก็สิไงครับเพราะว่ามันเพิ่งได้ขวบกว่าเองนะ
เนาะ ต้องใหญ่เนาะ
<laughs> โอ้ยจะบอกจากไหนเนาะ
อีสานแน่ว่า
สันดอกว่า
อีสานจังซี่ล่ะ
<laughs>
เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสองตัวนะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นควายเพศผู้ทั้งคู่นะครับ ลุงหนอจะเปิดไว้ที่85,000 บาทนะครับสนใจ ยังไงลุง เบอร์โทรศัพท์อยู่ไหน เบอร์โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเสื้อนะครับ มาดูนะครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ของลุงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ใช่ละเบอร์ใดล่ะ อยู่ทั้งทึ่งอยู่ทั้งทึ่งเนาะ
ถึง สองเบอร์นี่ล่ะ
0806829679นะครับ0806829679เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ลุงหน่อ
ลุงหน่อลุงหน่อ บ้านห้วยน้ำดัง
บ้านห้วยน้ำดังนะครับ
หมู่14ตำบลน้ำรอบอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ชัดเจน
พื้นเพมาจากไสเกาะ
พื้นเพมาจากอุดร
อุดรติ
ครับคนอุดร้
โอ พี่น้องทางอุดรตัวนี้อำเภอใดล่ะบ้านอยู่บ้านใดล่ะ
อำเภอโนนสัง
โอ้อำเภอโนนสังติโอ้
หัวหน้าอยู่ไส
มาจาก อำเภอโนนสังผมก็มาจากกทมพุ่นละเนาะไผสิมาหา
กรุงเทพติ
โอ้ยกับกลางทงมหาสารคามพุ่นแล้ว
โอ้ มาเจอคนอีสาน
เออ ก็ธรรมดาดีๆที่ธรรมดาเบิ่งแล้วครับเอาสองตัวได้พี่น้องเด้อ คู่นี้นะครับ ตัวนี้สูง125นะครับ ตัวนั้นสูงร้อยประมาณ122สองตัวนี้นะครับ
123
85,000นะครับ คู่นี้อายุประมาณขวบ ยังไม่ถึง2 ขวบนะครับ
ครับ มันจะโตเร็วจะค่อย
ครับ
2 ขวบมันกล้วยแต่นู้นไก่ อันนั้นเป็นกล้วย2 ขวบ ถ่ายงามว่าจะว่า
งามอยู่
ไม่เขานวดขึ้นมานี่ มันจะบางงามซ้ำกล้วยสูงไก่มัน
<laughs>
เนาะ
ครับอ้วนขึ้นมานี่ก็อ้วนคักก็นี่แหละ
ว่าจะงามมือ
เออ
เขาว่าทับพอดีมากเลย
สนใจก็โทรมา ต่อรองกับ ลุงหน่อนะครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับ
ได้
เพศผู้ทั้งคู่นะครับ
แต่ว่าเขาให้70,000 พันแต่เขาให้13,000
อืม
เขาขาย มันจะหายาก เลี้ยงให้มันได้กำไรดีกว่านี้ขายเลย คุยกันแต่ห้องมอเป็นเรื่องว่า
<laughs>
ขายไม่ได้ซ้ำแต่ลูกไก่แต่ลูกไก่
ลุง มาจูงตัวเนี้ยไป รวมกันสิ เออ มันจะเห็นชัดเจนนะครับ ตัวนึงจะใหญ่นิดนึง ตัวนึงก็จะเล็กนิดนึง
เปิดใจเลยแม่รถเขามาบ้านนี่ ส้นกันดีดี
เตี้ย
ขันปล่อยส้นกันคัน
โอ้บ่ว่าเหรอนะควายตัวผู้เนาะ
ถึงมีไก่ตีถึงมีกล้วยส้นกันแต่ว่าอยากเบิ่งกล้วยส้นกัน
<laughs> นะครับ คู่นี้นะครับ 85,000นะครับ สนใจโทรมาต่อรองกับลุงหน่อนะครับ
อันบอกขอฟอก อยากกินมึงมัน แต่ว่ากล้วยรุ่นนี้ พวกไอ้เวียดนามเพิ่นว่าซื้อเนี่ยซื้อเร็วเด็ดนะ
ลุง ขายยกคู่กันอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนสนใจตัวเดียวล่ะขายไหม
ก็ขายคือเก่าละ
ขายคือเก่าล่ะพะนะวะ <laughs> ตัวเดียวก็ขายคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าลุงอยากขายสองตัวพร้อมกัน
เพราะว่ามันตีคู่กันแล้ว
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สนใจยังไงก็โทรมาต่อรอง กับลุงหน่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฟ้าชาแนลชัยมงคลครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ